ก็ตอบคุณแม่น้องข้าวฟ่างนะคะ คุณแม่บอกว่าน้องเข้า 4 เดือนแล้วกินนมน้อยมากค่ะ แล้วน้องก็ไม่ถ่ายมาประมาณ 4 วันแล้วทำยังไงดีนะคะ คือปกติแล้ว 4 เดือนเนี่ยนะคะ เป็นวัยที่ก็มีอาการกินนมน้อย ไม่ถ่ายมา 4 วัน ซึ่งเป็นเรื่องที่ก็คุณแม่หลายคนก็กังวลนะคะ โดยทั่วไปในวัยนี้เราต้องดูหลายปัจจัยนะคะ หลักการประเมินคือ อันที่ 1 น้องกินนมแม่ล้วนหรือกินนมผสม ถ้ากินนมแม่ล้วนอาจจะไม่ถ่ายได้ถึง 14 วันเลยด้วยซ้ำนะคะ ถ้าโดยทั่วไปถ้าอึไม่แข็งแล้วน้องสบายดีไม่มีอาการที่แบบงอแงนะคะ ถ้ากินนมผสมอาจจะได้ถึง 7 วันนะคะ ถ้าไม่เกินก็คืออาจจะเริ่มมีภาวะเสี่ยงท้องผูกแล้วนะคะ อันที่ 2 มีอาการเหล่านี้ไหมคะ มีท้องอืดงอแงนะคะ มีอึแข็งเป็นก้อน มีการเบ่งแล้วร้องนะคะ หรือว่าไม่กินนมเลย น้ำหนักลด ที่มีอาการเหล่านี้ต้องพบแพทย์นะคะ แนวทางเบื้องต้นที่คุณแม่สามารถทำได้สำหรับน้อง 4 เดือนที่ยังไม่กินอาหารเสริมเลยนะคะ อันที่ 1 นวดท้องเบาๆนะคะ ใช้ฝ่ามือลูบไปที่ท้องวนตามเข็มนาฬิกานะคะ แล้วก็วันละ 2-3 รอบนะคะ ครั้งละ 3-5 นาทีนะคะ อันที่ 2 ขยับขาแบบปั่นจักรยานนะคะ ก็คือช่วยกระตุ้นลำไส้นะคะ ให้มีการเคลื่อนไหวมากขึ้นนะคะ อันที่ 3 ให้ดูดนมบ่อยขึ้นนะคะ ก็เพื่อเป็นการกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ทำให้ป้องกันอึแข็งเนาะ อันที่ 4 กระตุ้นอุณหภูมิของทวารหนักเบาๆนะคะ คือใช้คอตตอนบัดจุ่มน้ำอุ่นที่แล้วแตะเบาๆที่ขอบทวาร ห้ามสอดเข้าไปลึกนะคะ แล้วก็อันนี้ให้ใช้เฉพาะกรณีที่จำเป็น แล้วก็ไม่ต้องบ่อยมากนะคะ นี้ควรพบแพทย์เมื่อไหร่คะ คือ 1 อึแข็งมาก อันที่ 2 ถ่ายมีเลือดปนนะคะ อันที่ 3 เบ่งแล้วก็ร้องปวดมากนะคะ หรืออันที่ 4 น้ำหนักลด หรืออันที่ 5 กินนมน้อยต่อเนื่องกันหลายวันนะคะ ก็ตอบคุณแม่ข้าวฟ่างเป็นวิดีโอเผื่อมีประโยชน์กับคุณแม่ท่านอื่นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ